เฮ้ย ใครก็มีครอบครัวให้คิดถึง ไอ้วิวก็ไปสร้างครอบครัวใหม่กับเรนี่ที่เมืองมนุษย์ มีแต่เราไม่มีครอบครัวให้คิดถึงเหมือนคนอื่นเขาเลย
งั้น นายอยากสร้างครอบครัวกับฉันไหมล่ะ
พูดจริงเหรอลีน่า
จริงสิ แต่ นายต้องสัญญากับฉันนะว่าจะไม่หึงฉันกับวิวอีก
ลีน่าเห็นด้วยเหรอ
เห็นสิ
ฉันไม่ได้หึง ฉันก็แค่น้อยใจ
ถ้านายอยากสร้างครอบครัวกับฉันนายต้องเลิกน้อยใจเลิกคิดว่าตัวเองไม่ดีพอสำหรับฉันสักที จำไว้นะเปเลส ถ้านายไม่ดีพอฉันไม่รักนายหรอก
รัก ลีน่าบอกรักเราเหรอ
ฮะ ก็ใช่นะสิ
ลีน่าบอกรักเรา ดีใจสุดเลยโอ้
ไม่เลี้ยง ฉันไม่เลี้ยง จะเอาไปไหนก็เอาไป
เสียงคุณยายไทล่า คุณยาย เป็นอะไรไปครับ
ชิคเก้นแค่ถามคุณยายว่ามีลูกแมวเพิ่งคลอด คุณยายอยากจะรับเลี้ยงไว้สักตัวแก้เหงาไหม แล้วคุณยายก็อาละวาดชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้เงา
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะไม่เลี้ยงสิ่งที่มีชีวิตใดๆทั้งสิ้น เลี้ยงแล้วก็รัก รักแล้วก็หาย
คุณยายคะแต่ว่าวิวไปจากที่นี่หลายเดือนแล้วนะคะคุณยายยังทำใจไม่ได้อีกเหรอคะ
ไม่ได้ ยายทำใจไม่ได้ ต่อให้ผ่านไปนานแค่ไหน ยายก็ทำใจไม่ได้ เออ ฉันนึกว่าภาคนี้ ฉันจะไม่อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายแล้ว แต่สุดท้าย
ไทล่า โอ้ย ไทล่าเสียงร้องไห้ดังไปถึงข้างนอกฉันนึกแล้วว่าจะต้องเป็นเสียงของไทล่าเพื่อนรักของฉันที่กำลังดราม่าอยู่
เธอไม่ได้เป็นฉัน เธอไม่เข้าใจหรอก
โอ้ย ฉันเข้าใจที่จ้าไทล่าเพื่อรักแต่ชีวิตมันต้อง move on ดำเนินต่อไป เข้มแข็งสิจ๊ะแล้วลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเราไปที่ร้านอาหารเปิดใหม่ดีกว่าไปกินไปเที่ยวให้มีความสุขให้หายเศร้า
ไปกินไปเที่ยว
ไป
มีความสุขให้หายเศร้า
ใช่ค่ะลุกเพื่อนรักไทล่าเพื่อนรักลุก
ไปเหรอ ไป
ไปครับคุณยาย
ไปค่ะ
ไปครับ
เออต้องอย่างนั้นเยี่ยม โอเค
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ.